ช่วง Food Style by Orchid สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตรา Orchid
สวัสดีค่ะ เบนซ์มนัญญาตยานนท์นะคะ ผลงานตอนนี้นะคะ ปีหน้าจะได้ชมภาพยนตร์ของเบนซ์แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ติดตามค่ะสำหรับวันว่างของเบนซ์นะคะ ก็จะไปช้อปปิ้งแล้วก็จะพาสุนัขไปวิ่งเล่นตามสวนสาธารณะต่างๆ ค่ะ และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คือเบนซ์จะเข้าครัวกับคุณแม่เป็นประจำเลยค่ะ และวันนี้นะคะเบนก็มีเมนูง่ายๆมาฝากค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำคาราเมลคัสตาร์ดชานมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือการทำคาราเมลค่ะ เรานำน้ำตาลนะคะ มาละลายในกระทะ หลังจากคนให้น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ พอน้ำตาลเหนียวได้ที่แล้วนะคะ เทใส่ถ้วยรอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำคัสตาร์ดชานมกันค่ะ โดยเริ่มจากการเทนมข้นจืด ซึ่งเป็นนมสดคุณภาพดี ตามด้วยวานิลาค่ะ ผงชานมนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ก็นำผงคัสตาร์ดใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ พอเราคนคัสตาร์ดให้มันเหนียวแล้วนะคะ ก็ใส่แก้ว ปาดให้เรียบร้อยแล้วนำไปแช่ตู้เย็น หลังจากที่เซตตัวในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คาราเมลคัสตาร์ดชานมเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติหอมมันนมมากเลยค่ะ เข้ากันดีกับชาไทย อย่าลืมนำเมนูง่ายๆนี้กลับไปทำนะคะสำหรับวันนี้เบนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงร้อยแปดเมนูวันนี้นะคะวุ้นนัดกับพี่สาวคนหนึ่งไว้นะคะ ซึ่งเขาจะพาวุ้นไปทานอาหาร แต่จะเป็นร้านอะไรและอาหารสไตล์ไหนนะคะ เดี๋ยวเราเจอเธอกันเลยค่ะ ดีค่ะ
อ้าวคุณเป้นสวัสดีค่ะ
พี่ดวง
อืม
สบายดี
สบายดีโหมาถึงนี่เลยนะ
ค่ะ วันนี้นี่ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมมี
เหรอมีพี่เดชอยู่ข้างในนี่
แอบเห็นใครอยู่ พี่แดดสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว
อ๋อ
ช่วยร้อยแปดเมนูวันนี้จะพาวุ้นมาทานอาหาร ชื่อร้านอะไรคะ
อือฮึ
Plamani ฮะร้าน Plamani เพิ่งเพิ่งเปิดมาสองเดือนนะ
เพิ่งเปิดเลย จริงป่ะโอ้ดีดีมากเลยนะคะ
ใช่
หลายคนถ้าเกิดชอบทานอาหารอิตาเลียนนี่ต้องมาเลยใช่ไหม
ฮะ ต้องต้องมาลองเลยฮะอร่อยที่สุดแล้วตอนนี้ฮะ
นี่อยากเห็นหน้าตาอาหารแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันเลยไหมพี่เด็ดกับพี่ดวงพาไปเลยค่ะไปค่ะ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
ช่วงร้อยแปดเมนู สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ เดินเข้ามานะคะ สัมผัสได้ถึงบรรยากาศความอบอุ่น ด้วยสีและแสงไฟของร้านทำให้ร้านรู้สึกสบายค่ะ และยังมีจิตรกรรมภาพวาดบนผนัง ที่ถูกจัดสรรไว้ได้อย่างลงตัวสวยงาม พร้อมกับอาหารอิตาเลียนที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นดีมาจากทั้งในและต่างประเทศทำให้เป็นอาหารอิตาเลียนที่ไม่เลี่ยนค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามชื่อร้านก่อนเลยสำหรับ Plamani เนี่ยนะคะ มีที่มาที่ไปยังไงมาจากไหน
มีอยู่วันหนึ่งฝันเกี่ยวกับปลาใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารอิตาเลียน
อืม อ่าฮะ
ก็เลยเอามารวมกันเป็น Plamani มันดูแบบไทยๆดีอะ
โห ดูเหมือนดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลยเนอะแต่ว่า
ใช่แต่มันเอามาเกี่ยวกันได้
imagine ได้ออกมาเป็นชื่อนี้สไตล์ไหนคะอาหารที่นี่
<laughs> ใช่
ก็จะเป็นสไตล์แบบ homemade อะค่ะ homemade อิตาเลียน
อืม มีอะไรบ้างอ่ะแนะนำหน่อยได้ไหม
อันนี้เป็น mixto antipasto
อันนี้เป็นอะไรหอยเชลล์
อืม
ข้างหน้าเป็นอะไรคะ
จะเป็น garlic แล้วก็จะมีชีสอืม
อ๋อ หอมมากเลยอ่ะอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็น foie gras กับ rocket salad นะคะ
นุ่มมากเลยอ่ะแล้วอย่างอื่นล่ะคะมีอะไรบ้างอันนี้อะไร
อันนี้เป็นอิตาเลียนกับ rocket salad
Italian sausage ใช่ไหมอันนี้ก็มีหอยแมลงภู่
อือหือ ใช่อบซอสมะเขือเทศ
เป็น starter ที่เยี่ยมมากๆเลยอย่าอิ่มซะก่อนนะคะ
อืมใช
จานนี้คืออะไรคะ
่ อะโวคาโด corn salad ค่ะ
อืมอย่างน้ำสลัดนี่ทำไงคะ
ก็เอ่อเอาซอสมายองเนสผสมกับซอสมะเขือเทศโรซ่า
ก็รสชาติลงตัวอันนี้คืออะไรเอ่ยสปาเกตตี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น duo พาสต้าก็จะมีพาสต้าหมึกดำกับพาสต้าปกติเขาเอามาผสมรวมกัน
อืม
เส้นนี้ก็เส้นนี้ก็
เส้นก็จะ
homemade นะ
เส้นเด้งมากเลย
ทำที่ทำที่นี่เหมือน
ทำเองหมดเลยอืมอันนี้คือ
ใช่เส้น
เนื้อแกะ
lamb เนื้อแกะเอาไป
อืม
กิว lamb gravy sauce อันนี้ทุกคนมาต้องสั่งอันเนี้ยถ้าคนที่ชอบทานแกะ
ทำอะไรอ่ะ อุ้ย โห
อันนี้ก็อร่อย
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยแบบแค่จิ้มเข้าไปแล้วนุ่มมากเลยอ่ะ
มันนุ่มมาก
นุ่มอ่ะมันเหมือนทาน
นุ่มใช่ไหม
ทานไก่ทานอะไรอย่างที่แบบว่ามันไม่ไม่แข็งมากจนเกินไปแล้วก็
อืม
มีความหอมของ lamb มาถึงไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเราบ้างพิซซ่านั่นเองอันนี้เป็นสองหน้าใช่ไหมคะเราสั่งเราเลือกได้ใช่ไหมว่าจะเอาหน้าอะไรบ้าง
นะ สั่งได้เป็นครึ่งครึ่งอันนี้เป็นครึ่งครึ่ง Erotica
อ่า
เอริกาพิซซ่า
piccante กับ half mas mascarpone
โอ้ เขาต้องทานด้วยมือขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม
อื ม
ละลายในปากอร่อยหอม
แล้วก็พิซซ่านี่ใช้น้ำแร่ของ
ชีสหอม
น้ำแร่ที่ที่นู่น มีส่วนผสมใช่
เหรอ ดีมาก เป็นแบบว่าละเอียดอ่อนมาก
มันจะมันจะบาง มันจะบางแล้วมันจะมันจะนุ่ม
อ๋อก็ใช้น้ำของที่นู่นใช่ไหมเป็นน้ำแร่โอ้โหนี่แค่ของคาวผ่านไปเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมยังมีของหวานอีกด้วยอันนี้เลยชื่อว่าอะไรนะ
ใช่เป็นน้ำแร่ Plamani praline cake
พาลินเค้ก
จะเป็นเค้กอัลมอนด์แล้วก็จะเป็น pound cake กับเค้กช็อกโกแลตอยู่ข้างในอะค่ะ
คือมันจะนุ่มใช่ไหมแล้วก็ข้างบนก็จะแบบว่ามีคาราเมลกรอบๆกับอัลมอนด์ลงตัวมาก่ทานด้วยกันแล้วก็ไม่หนักมากต้องถามถึงร้านนิดนึงว่าร้านนี้เปิดทุกวันหรือเปล่า
อืม อืม ใช
ร้านนี้เปิดทุกวัน
เวลาไหนบ้างคะ
เที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งแล้วก็หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อืม ร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ทองหล่อซอยสิบสอง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เด็ดและพี่ดวงมากๆเลยนะคะ ทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ หนึ่งร้อยแปด Living หนึ่งร้อยแปด Style ที่เป็นคุณค่ะ มีอะไรอยากจะติดต่อหรือแนะนำรายการนะคะ ส่งมาได้ที่นี่เลยค่ะ หนึ่งร้อยแปด living at gmail dot com ค่ะ และกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
So don't stop dreaming of the man that you could be. Just give me a